สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกต้นหอมกันนะคะ ซึ่งต้นหอมที่ได้มาเนี่ยบังเอิญว่าไปที่ตลาดแล้วซื้อมา แล้วใช้ไม่หมดนะคะ ก็เลยว่าจะเอาต้นของเขาที่เราตัดใบออกแล้วเนี่ยเอามาปักชำต่อ ซึ่งเราก็ให้เลือกต้นที่ไม่เป็นโรคนะคะ ตัดใบออกเลยค่ะ ให้เหลือเฉพาะต้นต่อค่ะ แล้วก็ตัดให้เหลือแต่หัวแบบนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้ก็คือเอาแต่ต้นอย่างเดียว ส่วนรากเราก็ไม่ต้องตัดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากใหม่ออกมา เราก็จะมาเตรียมภาชนะนะคะ ที่ใช้ในการปักชำต้นหอมของเรา ก็จะเป็นถ้วยขนม ที่เราไปซื้อมาแล้วเรากินขนมไปแล้วก็คือจะเป็นถ้วยลักษณะอย่างนี้ เราก็เจาะรูลงไปนะคะ เจาะรูลงไปแล้วเราก็นำขุย ถ้าใครไม่มีขุยละเอียดที่เป็นขุยมะพร้าวละเอียดก็ให้ใช้เป็นดินผสมที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปได้นะคะ ก็คือร่อนเอาเฉพาะส่วนที่ละเอียดหน่อย ส่วนที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเราก็เอาออกไปนะคะ ใส่ไปให้เต็มภาชนะทุกอันเลยนะคะสำหรับภาชนะที่เราจะใช้ในการปักชำนะ อย่าลืมเจาะรูให้มีการระบายของน้ำออกไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เจาะรูก็จะทำให้น้ำเข้าไปขัง แล้วก็ทำให้ต้นของต้นหอมเนี่ยเปื่อยได้แล้วก็ไม่ออกรากนะคะ สำหรับวิธีการปักชำก็คือ นำต้นหอมนะคะ ปักชำลงไปในขุยมะพร้าวหรือดินที่เราเตรียมเอาไว้ ในหนึ่งภาชนะเนี่ยเราอาจจะใส่สักสองต้น สามต้นก็ได้ค่ะ อยู่ที่ภาชนะของเราว่าจะใหญ่หรือเล็กนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำ ช่วงหนึ่งถึงสอง ถึงเจ็ดวัน เนี่ยให้เรารดน้ำเปล่าไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้ปุ๋ย รอให้รากเขาออก สมบูรณ์ ก็คือมีรากออกเป็นรากใหม่นะคะ รากใหม่ออกแล้วอ่ะ เราถึงจะทำการให้ให้น้ำปุ๋ยลงไปแทน ในช่วงนี้ก็คือให้รดน้ำประมาณ สองสาม วันครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องรดทุกวัน เพราะว่าถ้ารดทุกวันไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะแฉะเกินไปแล้วก็จะทำให้ต้นเขาเน่าได้ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ เขาก็จะติด แล้วก็มีรากออกแล้วก็ใบใหม่เขาก็จะเริ่มผลิใบออกมา เราก็สามารถที่จะนำมา เอ่อ เอาใบอะ มารับประทาน หรือประกอบอาหารต่อได้นะคะ ก็คือเราก็ไม่ต้องทิ้ง